ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ขอนำเรียนผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนสยามบรมราชกุมารีอำเภอบรบือ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้นักศึกษาสกร โดยจัดกิจกรรมแนะนำการใช้บริการห้องสมุด บริการยืมคืนหนังสือ บันทึกการอ่านหนังสือเล่มโปรด และการสมัครสมาชิกห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนสยามบรมราชกุมารีอำเภอบรบือ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่เชิงรุก โดยจัดกิจกรรมทำได้ให้เลยการทำกิ๊บติดผม ณ โรงเรียนบ้านศาลา ตำบลโนนแดง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ห้องสมุดประชาชนสยามบรมราชกุมารีอำเภอบรบือ ร่วมกับครูกศนตำบลโนนแดง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหมู่บ้านยั่งยืน ณ บ้านอุดมชัย ตำบลโนนแดง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ห้องสมุดประชาชนสยามบรมราชกุมารีอำเภอบรบือ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหลังเรียน เป็นกิจกรรมสำหรับเด็กนักเรียนหลังเลิกเรียนได้ศึกษาหาความรู้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร 6 ชั่วโมง ได้แก่วิชาการทำขนมบัวลอยไข่หวาน วิชาการทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า วิชาการทำเข็มกลัดจากผ้า วิชาการทำหมูฝอย และวิชาปลูกผักไฮโดรโปนิก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยไร้สารเสพติด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ กศน.ประจำตำบลทั้ง 15 แห่ง โดยได้รับการนิเทศจากคณะกรรมการนิเทศสนามสอบ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม นำโดยนางสาวมุกดาสุวรรณทา นายวินยูนิทรัพย์ และนางสาวน้ำฝนชินสงคราม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ลงพื้นที่ติดตามผู้เรียนระยะที่ 2 ในเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้ง 15 ตำบล งานภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ นำโดยนายสมพรหลงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ เข้าร่วมกิจกรรมภาคีเครือข่าย ในการแข่งขันเปตองสานสัมพันธ์ ส่วนราชการอำเภอบรบือประจำปี 2566 เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการ ณ สนามกีฬาเปตอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบรบือ การตามนโยบาย นายสมพร หลงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุมผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม โดยมีดร.ชนกพร จุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการประชุม งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 3,308,626 บาท เบิกจ่ายแล้ว 2,938,571 บาท 23 สตางค์ คงเหลือ 370,054 บาท 77 สตางค์ การเบิกจ่ายคิดเป็น 88.81%